รถตู้นิสสันเข้ามาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง PT Auto Speed แกน ยี่สิบ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงาน เอ่อ รถตู้นิสสันคันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาต้องการจะมาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง PT Auto Speed แกน ยี่สิบ ค่ะ มาถึงก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ วันนี้มุมกล้องอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนมากเลย แต่ก็เลยเอาโทรศัพท์เข้าไปในร่มจ้ะนี่จ้ะ เราก็ให้ช่างทำหน้าที่เป็นคนไปถอดโช้คออกนะคะ ส่วนต่ายก็นี่แหละจ้ะ ไปประกอบโช้คใส่ลูกยางแปะประเกิงประกันอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้อีช่างใส่ไปเลยค่ะ นี่ลูกค้าก็เดินมาคุยกับช่างนะว่า เออมันเป็นยังไงอะไรยังไงให้หายคลายสงสัยกันนะคะ โอเคค่ะ อ่า ช่างแบงค์นางใส่ไป มุมกล้องก็จะไกลๆหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จะใส่ล้อไปเลย วันนี้ก็ขออนุญาตใส่กางเกงขาสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่ากางเกงขายาวซักแห้งไม่ทันค่ะ <laughs> ก็จะต้องใส่ขาสั้นตากแดดไปก่อนเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกมือเราก็เก็บของค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปช่วยช่างฝั่งนู้นค่ะ อานี่จะโชว์ของ PT Auto Speed แกน ยี่สิบ โช้คประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีค่ะ อ่ะ อ่ะ เห็นช่างร้อนเราก็ทนไม่ได้นะ เห็นผู้ชายร้อนเราก็ไปหยิบร่มมากางให้นางเลยค่ะ อ่า เธอเย็นเธอไม่ร้อนแต่ฉันก็ร้อนไม่ได้ เออ เธอร้อนคนเดียวแล้วฉันก็ไม่ร้อน อ่ะ นี่จ้ะท่านถอดโช้คออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาโช้คต้นใหม่ใส่ไปเลย PT Auto Speed มีประกันแปะไปให้ที่โช้คเรียบร้อยแล้วค่ะ แตกซึมเข้ามาเลยที่ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ นี่อ่ะช่างใส่เข้าไป อ่ากางร่มต่อจ้า อย่า อย่าให้ผู้ชายร้อนค่ะ เราร้อนได้แต่ผู้ชายห้ามร้อนค่ะ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวรอให้ช่างใส่น็อตขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยเนาะ เออ เห็นไหมช่างไม่ร้อนแต่ว่าขาไต่นี่ไหม้แล้วค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะนางก็ใส่ด้วยบล็อกไฟฟ้าไปก่อนเนาะ แต่แดดวันนี้คือแบบร้อนมาก ร้อนแบบร้อนอย่างนี้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นแม่แรง เอาสามขาออกมาค่ะ แล้วก็ลงรถ รถตู้คันนี้ก็จะเหมือนรถตู้ทั่วไปเลยนะคะ ก็คือถ้าจะโหลดเนี่ยก็ต้องทำที่ตัวรถนะคะ ด้านหน้าคือไปปรับด้านหน้าเอาเนาะ ส่วนด้านหลังก็ใส่ก้อนโหลดเหมือนกันปกติเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วมาขึ้นด้านหลังต่อเลยค่ะ เพื่อจะได้ที่ทำการเปลี่ยนโช้คหลังค่ะ เพราะว่าโช้คหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยรถตู้มันมันเตี้ย เราช่างเราก็มุดเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นแม่แรงรองสามขาเพื่อให้ช่างได้ทำการใส่โช้คค่ะ นี่จ้า ทางด้านซ้ายก็จะประมาณนี้เลย มีประกันมีสติกเกอร์ประกันของที่ร้านแปะไปให้เรียบร้อย มีปัญหาเข้ามาที่ร้านอย่างเดียวค่ะ PT Auto Speed แกน ยี่สิบ เป็นโช้คน้ำมันล้วนประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีจ้า โอเคค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วลงรถ อ่า วัดปอนเรียบร้อยแล้ว ส่งงานได้ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านอากาศร้อนๆลูกค้าก็ทนรอ